ท้าพิสูจน์ งบ 4 ล้านต้นๆ ได้บ้านเดี่ยว 4 ห้องนอนพร้อมสวนรอบบ้าน และพื้นที่ส่วนตัวสุดเงียบสงบ คุ้มจริงหรือไม่มาดูกัน และนี่คือแบบบ้านโอนิกจากโครงการจิรกานต์ 2 ชัยพฤกษ์วงแหวน ทำเลดี เดินทางสะดวก ใกล้บิ๊กซี ตลาดน้ำไทรน้อย เซ็นทรัลเวสเกต ขับรถเพียง 20 นาที ถึงรถไฟฟ้าสายสีม่วง ที่ดิน 56 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 168 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถสบายๆ ถึง 4 คัน พร้อมลงเสาเข็มให้แล้ว ต่อเติมเป็นห้องเพิ่มได้อีก ในราคาเพียง 4.49 ล้านบาท เปิดประตูเข้ามาจะเจอกับห้องรับแขกขนาดใหญ่ เชื่อมกับห้องรับประทานอาหาร เพดานสูง 2.7 เมตร โปร่งโล่งสบาย มีห้องนอนชั้นล่างสำหรับผู้สูงอายุ หรือจะทำโฮมออฟฟิศก็ลงตัว พร้อมห้องน้ำรับแขกแยกต่างหาก เพิ่มความสะดวกสำหรับทุกคนในบ้าน ชั้นบนจัดเต็ม 3 ห้องนอน ห้อง master bedroom ใหญ่สะใจมาก มีห้องน้ำในตัวแยกโซนเปียกโซนแห้ง และระเบียงที่กว้างสุดๆ ทำเป็นโซนนั่งเล่นปิ้งหมูกระทะได้เลย อีก 2 ห้องนอน พอดีสำหรับลูกๆ พร้อมห้องน้ำส่วนกลางไว้ใช้ร่วมกัน มีโซนหิ้งพระสำหรับไหว้พระและสวดมนต์ ออกแบบได้อย่างลงตัว ส่วนรอบบ้านกว้างจุใจ จะต่อเติมมุมไหนก็ง่าย ด้วยโครงสร้างอิฐมวลเบา แข็งแรง แต่ทุบเปลี่ยนได้ตามต้องการ หลังนี้อยู่ท้ายซอย เงียบสงบเป็นส่วนตัว ไม่มีคนพลุกพล่าน บ้านเดี่ยว4ห้องนอนที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัว พร้อมสวนรอบบ้านให้ลูกๆได้วิ่งเล่น ในราคาเพียง 4.49 ล้านบาท บอกเลยว่าคุ้มมาก พร้อมเข้าอยู่ได้แล้ววันนี้กับโครงการจิรกานต์ 2 ชัยพฤกษ์วงแหวน รีบมาจองกันได้เลย